จอมทัพแมนยูฝากวาทเด็ดถึงเพื่อนร่วมทีมเผยวิธีเยียวยาแผลใจหลังแพ้ลิเวอร์พูลหมดสภาพในศึกพรีเมียร์ลีก บรูโน่ เฟอร์นันเดส รองกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์หลังจบเกมแดงเดือดศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งบุกไปโดนลิเวอร์พูลยิงถล่มยับเยินแพ้แบบเกินความคาดหมาย ศูนย์ต่อเจ็ด ทำให้ปีศาจแดงมี สี่สิบเก้า แต้มเท่าเดิมจาก ยี่สิบห้า นัด รั้งอันดับ สาม ส่วนหงส์แดงแข่งเท่ากันเก็บเพิ่มเป็น สี่สิบสอง คะแนนขึ้นมาอยู่อันดับ ห้า ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ของแมนยูเทียบเท่ากับสถิติสูงสุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรนับตั้งแต่ก่อตั้งมา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปี รวมสมัยที่ยังใช้ชื่อเดิมว่านิวตันฮีทและเป็นการแพ้สกอร์ ศูนย์ต่อเจ็ด ในรอบ เก้าสิบสอง ปี ทำให้โอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเริ่มห่างไกลออกไป แม้ว่าจะแข่งน้อยกว่าจ่าฝูงอาร์เซนอลอยู่หนึ่งนัดแต่ก็ตามหลังห่างถึง สิบสี่ คะแนน อย่างไรก็ตามบรูโน่ เฟอร์นันเดสได้ปลุกเร้าให้เพื่อนร่วมทีมแมนยูกลับมาสู้ต่อไป หลังจากยังมีโปรแกรมยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมนัดแรกที่จะเปิดบ้านต้อนรับเรอัลเบติสอันดับ ห้า จากลาลีกาสเปนรออยู่ในวันพฤหัสบดีที่ สิบ มีนาคมนี้ เพื่อรักษาโอกาสลุ้นแชมป์ทั้ง สาม ถ้วย ซึ่ง เอฟ เอ คัพก็เพิ่งเข้ารอบ แปด ทีมไปเจอฟูลแลมมิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสกล่าวว่า เราจะต้องไม่เสียศูนย์เพราะเรามีเกมในวันพฤหัสบดี ซึ่งมาถึงอย่างรวดเร็วดังนั้น เราต้องกลับมาใหม่อีกครั้งนี่คือสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเราล้มได้แต่เราก็ต้องลุกขึ้นมาให้ได้เรารู้ว่าเรามีดีแค่ไหน และรู้ว่าวันนี้เราไม่ได้เล่นตามมาตรฐานของเราเรารู้ว่าทีมนี้ยอดเยี่ยมและสามารถทำในสิ่งที่ดีได้จริงๆแม้วันนี้จะไม่ใช่อย่างนั้น แต่ผมค่อนข้างแน่ใจว่าทีมนี้สามารถทำสิ่งต่างๆที่ยอดเยี่ยมได้เห็นได้จากการที่เรายังอยู่ในยูโรปาลีกและ เอฟ เอ คัพรวมถึงการคว้าแชมป์คาราบาวคัพทำให้ทีมนี้จำเป็นต้องกลับมาสู่เส้นทางเดิม